อยากแกงส้มนั่นแหละ แต่ถูกคุมกำเนิดเสียก่อน ปลาใบปอเนื้อจืดต้องต้มมันถึงจะหรอย เจียวหอมกระเทียมให้ร่าม
พอได้สีประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เติมน้ำไปค่ะ จะกินน้ำน้อยน้ำมากแล้วแต่เลยจ้ะ กะปิซองแพ็กเกจนี้นะคะ ใส่เคยไปด้วย สีจะได้สวยๆ ปรุงรสเกลือกับน้ำตาลค่ะ ได้ยอดส้มขามมา ไปหลาดนัดได้ยอดสวยๆ มา จัดมาหนึ่งถุงนะคะ ต้มมันเบาๆ ใส่หัวปลานะคะ ลังเลค่ะว่าจะแกงส้มดีไหม รอบนี้ทำน้ำชุบนะคะ เอาเคยไปย่างก่อนนะคะ ใส่ใบตองห่อค่ะ ย่างบนเตาแก๊ส ก็ตอนแรกก็กะว่า เฮ้ย เห็นมันได้กลิ่นแปลกๆ ก็เลยคิดว่าไหม้ ที่ไหนได้กำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าให้ร่ามกว่านี้ก็หรอยเลยเนาะ ครั้งแรกยังไม่เก่ง ครั้งต่อไปค่อยว่ากันนะคะ บีบมะนาวแล้วก็เติมน้ำ ใส่น้ำตาลไปสักนิดนึง จัดการยำเลยค่ะ ยำให้เป็นเปลือกดีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กินคู่กับเมนูต่างๆ ถ้าไม่มีน้ำชุบคือมันไม่หรอยอัน ขอบคุณเจ้าของทอดมันด้วยนะคะ แล้วก็มีปลานึ่งอีกหนึ่งอย่างกรุบกริบ ต้องแขบตับแก้มปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคนมาเอาไป